เธอจะบอกว่าตอนนี้ยืนอยู่กลางดงนางงาม
การแข่งขันมีแพ้มีชนะนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ใจเย็นๆ สุดหายใจให้คอลึกๆเนาะ
สุราษฎร์ก็สวยอยู่นะ เห็นกล้ามท้องน้องแล้วบอกโอเคเดี๋ยวขอกลับไปฟิตใหม่อีกรอบนะ
จังหวัดเราก็ใช่ย่อยนะ
ยังไงคะแม่บอกเขาไป mut สุราษฎร์แกฉันมีโอกาสมายืนใกล้นางงามที่แบบว่าทุกคนสวยมาก
เหมือนเรารู้หน้าที่กันดีว่าฟาดฟันคือฟาดฟัน มันเริ่มแล้วอ่ะ คือความคิดของเจสซี่จากวันนี้นะอ่ะมา
ฮัลโหลอยู่กับพราวฟ้า_kk นะคะ วันนี้ทุกคนเรามีภารกิจพิเศษเนื่องจากบทบาทใหม่ที่เราสองคนได้รับนั่นก็คือ
ซี ดี ครับ City Director
ถูกต้องค่ะ ของเราเป็น mut
สุราษฎร์ธานี
โอเค วันนี้เขามี First Gate of Universe ทุกคนต้องติดตามดูให้ดี แล้วก็บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ
I've been searching for someone for all my life.
ไหนทักทายกันสิคุณเดียวทักทายกล้องไหน
คุณจะตายอยู่แล้วค่ะ
คุณวิวอีเซ่ คุณวิวอีเซ่ ไปไหนคุณวิว นางงามพร้อมยังครับ
หนูนอนตรงเนี้ยทุกวัน
จริงเหรอ
แต่นางงามพร้อมแล้ว
จริงเหรอ
น้องเจนแบบว่า วันนี้ก็คือจึ้ง
จึ้งไหมสวยไหม
ที่ปล่อยตะขาบไปเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ
จนตอนเนี้ย
จะมีจริตอแมนด้ายัง
ใช่ อันนั้นน่ะร่างน้องเจนแต่ว่าเป็นวิญญาณวิว
เตรียมตัวพร้อมหรือยังซีดีมันเนี่ยตื่นยัง
โอ้พี่พี่แค่มาสังเกตการณ์เฉย
ช่วยไปเป็นตัวเองด้วยเพราะหนูเป็นพี่มาหลายวันแล้ว
ตอนนี้ก็เข้ามานั่งข้างในแล้วนะคะ วันนี้พี่รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเขามี challenge หรือว่ากิจกรรมอะไรกันบ้าง
เดินแบบไง เดินแบบให้พี่ดู
ใช่ ให้พี่แล้วซีดีและนักข่าวดูทุกคน วันนี้น้องเราอะจับฉลากแล้วตั้งแต่เช้าก็คือเขาจะแบ่งเป็นสองทีม คือทีมคุณทารีน่าและทีมคุณไอกัน ให้ทายว่าน้องอยู่ทีมใคร
ไอกันปะ
ผิด
ทารีน่าเหรอ
น้องให้อยู่ทีมคุณทารีน่านะคะ ก็
ทารีน่า
ทารีน่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะเดินจึ้งขนาดไหน การที่เราส่งน้องไปเรียน perform มา ส่งน้องเรียนเดินมาเนี่ย มันจะปรากฏสู่สายตาคน
เวยาว แปดร้อยเมตร
ยาวมาก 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 ก็หวังว่าน้องจะทำออกมาได้ดีนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็คอมเมนต์ ฝากเชียร์เจนนี่กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมแบงค์อนุสิทธิ์แสงอินโนนะครับ วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนั่นเองนะครับ First of all, hello universe. Alright, okay.
เดินออกมาพร้อมกัน ทุกคนจะได้เห็นเลยค่ะว่าตัวแม่แห่ง performance เขาวัดกันตรงไหน
Nobody knows. I've been waiting for someone to come around. But I
ใครกดดันหรือใครมั่นใจ อย่ากลัวค่ะวันนี้วันคุณ
แน่นอนนะครับ แล้วความสวยงามของนางสวยงามอยู่วันนี้ต้องบอกว่า
นะมีทีมงานของเราอยู่ข้างหลังด้วย
เชื่อว่าแฟนๆหลายคนน่าจะประทับใจมากๆแน่นอนอ่ะเดี๋ยวให้
I've been searching for someone for all my life. I keep on wondering where you hide. Nobody knows. I've been waiting for someone to come around.
เธอสามารถพัฒนาตัวเองในอีกหนึ่งรอบได้หรือเปล่านะครับ
คอมเมนต์ดุเดือดกันมากเลยอะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ mut สี่สิบหกร้อยและ mut สิบสอง สิงห์บุรี เจสซี่ and mut ยี่สิบเจ็ด นลินทร์ประจวบคีรีขันธ์
กันนะคะ โลกแล้วค่ะ ไม่ชัด เป็นไงเชียร์ใคร เจนนี่กับนลิน เลือกใคร คุณต้องเลือกค่ะ
ไม่เลือกนี่เจนนิเฟอร์
ยกนี้ต้องเลือกค่ะเอาใคร
ไม่เลือก
ไม่เลือกเลยเหรอ
เจนนิเฟอร์
สวยแบบกินกันไม่ลงอ่ะแม่ เอาไงดีอ่ะเอาให้เดินอีกรอบค่ะ มาดู กินแล้วก่อนแม่ตื่นเต้นเกิน
อย่า
แก
เอางี้ฉันถามหน่อย
อยู่ไม่สุกเหรอแม่
หมอชิดเป็นทางไหน
แม่ ดูหัวไปบ้านผีสิง
เธอหลังเวทีแบบปังมาก
ที่นี่มันไม่ใช่
คู่นี้คือแบบใครก็มงได้เออ เอาไง เอาไง เอาไง
ไปไหนคะ
เอาไง อยู่หลังเวทีเขาต้อง relax นะแม่เอามีการเต้นแบบเล็กน้อย มีการเต้นแบบเล็กน้อยมาแล้วค่ะ
จะลงจนกรรมการต้องไปบ้านผีสิงอีกรอบหนึ่งไหมนะครับ mut สองศูนย์แม่ฮ่องสอน
ขอซาวเสียงในห้องหน่อยได้ไหม
โอเคได้
ใครว่าเจสซี่ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ โอเค โอเค ใครว่า นารินขอเสียงดังๆหน่อย
และทีมที่คณะกรรมการให้ชนะในรอบนี้ได้แก่ทีม โอ้ค่ะ และและไว้และ
I keep on wondering where you hide. Nobody knows. I've been waiting.
โอ้
เก่งมาก
โห
นี่เก่งไหมเก่งไหมลูกสาวเก่งไหม เยี่ยมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะแพ้หรือชนะ
เขาบอกให้คาน หน้าสวยมาก ชุดขาว sport girl
ถึงเวลาที่เราจะทราบผลแล้วนะคะ และทีมที่คณะกรรมการเลือกให้เป็นผู้ชนะในรอบนี้ ได้แก่ทีม เปิดไพ่ค่ะ ขอแสดงทีมแรก
ใช่แล้วนะครับน้องเจนเจนนิเฟอร์นะครับ
น้องทั้งสองท่านมากเลย
ตื่นแล้วเจนนี่ตื่นแล้ว
Nobody knows.
For someone for all my life, I keep on wondering where you hide. Nobody knows. I've been waiting for someone to come around, but I keep on wondering where you hide.
แกฉันมีโอกาสมายืนใกล้นางงามที่แบบว่าทุกคนสวยมากๆ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนแนะนำตัวทีละคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ mut ยี่สิบเจ็ด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ mut ยี่สิบ Kirana Jasmine Shooter Miss Universe Thailand แม่ฮ่องสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ mut สามสิบเจ็ด Jenny Jennifer Jones สุราษฎร์ธานีค่ะ
เอ๊ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง วันแรกเลย First Gate to Universe
Yeah, uh, we're really excited. Yeah, we know that, and we really enjoy the show.
ค่ะ รู้สึกว่าเมื่อวานมันเหมือนเป็นวัจคปฐมนิเทศ แต่วันเนี้ยมันเหมือนมันจริงแล้ว even though behind the scenes เหมือนเรารู้หน้าที่กันดีว่าฟาดฟันคือฟาดฟัน คัดฟาดฟันแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกัน มันเริ่มแล้วอะคือความคิดของเจสซี่จากวันนี้นะอะมา
มันก็เหมือนกับเป็นการทดลองก่อนนะทดลองเวทีทำให้เรารู้ว่าเราดีตรงไหนหรือพลาดตรงไหนบ้างเอากลับไปปรับปรุงแต่ไปใช้ในพัฒนาในวัน prelim final ว่ากันไป
หลังเวทีตื่นเต้นมากไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ มันก็คือการแข่งขันนั่น
เห็นแบบจับมือกันอยู่ด้วยให้กำลังใจกันสองคน
ใช่
วันนี้ถือว่าเดินออกมาแล้วภูมิใจในตัวเองไหม
ภูมิใจค่ะ แต่ยังต้องแก้ไขเยอะค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงด้อมตัวเองไหมคะ
แฟนๆ นางงามทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้อมโจนส์มาขโมยมงด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเจสซี่นะคะ วันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนมากว่า บางวันก็มี failure บางวันก็มี success ในวันที่เจสซี่มี failure เจสซี่ก็ยังสามารถกลับไปอ่านเอิ่มกำลังใจดีๆฝากเป็นกำลังใจให้เจสซี่แล้วก็ทุกคนในกองด้วยค่ะ
ก็ฝากถึงด้อมนลินนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้าด้อมนลินก็ตามนะคะ วันนี้นลินกลับมาแล้ว แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน พวกเราก็จะสู้ไปด้วยกันชูพลังหญิงไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ
เธอจะบอกว่าตอนเนี้ยยืนอยู่กลางดงนางงาม ซึ่ง
ละลานตามากๆฉันไม่รู้จะสัมภาษณ์ดีฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้แบบใกล้ชิดกับพวกเขาขนาดเนี้ยเธอเห็นแววตาฉันปะ
มันมีประกายขั้นสุดแล้ว อยากให้ไปสัมใครเธอตามฉันมา
สวัสดีค่ะ mut ระนองนะคะข้าวฟ่างพิชยดาขุนทองค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิร์ธนะคะ mut ร้อยเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ เชอรี่นะคะ mut สี่สิบแปด มหาสารคามค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเนี้ยยืนคือยืนอะไรยืนเมาอยู่
ใช่จะพาน้องไปกินหมูหัน
เนี่ยการประกวดยังไม่จบเลยดูสิจะพาน้องมากินหมูหันแล้ว
อ่าต่อ
อาเจนนิเฟอร์ลูกไป
ค่ะ mut สามสิบเจ็ด Jenny Jennifer Jones mut สุราษฎร์ธานีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ตื่นเต้นมากค่ะเราก็สนุกมาก ก็มันเป็นการ battle นะเป็นแค่รอบแรกเท่านั้น แล้วรอดูรอบต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ลองทำหน้าที่สัมภาษณ์นางงามสิคะเนี่ยเป็นการใกล้ชิดนางงามเป็นครั้งแรกก็จะแบบเก้ๆกังๆนิดนึง
พอดีมีภรรยาแล้วด้วย เข้ามาใกล้ผู้หญิงไม่ค่อยได้ด้วย เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะวันนี้แต่ก็สนุกมากเหมือนกันค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่าลืมเข้าไปดูพวกเรานะคะ อี พี หนึ่ง First Gate ค่ะ
สนุกมากค่ะ ขนาด อี พี แรกยังมันขนาดนี้แล้ว อี พี ต่อไปจะมันขนาดไหน อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ
ดีค่ะ นี่ก็อยู่กับอยู่กับซีดีซีดีจังหวัดซีดีจังหวัดนะคะอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะคุณซีดีค่ะ
โจครับซีดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เป็นยังไงวันนี้ภูมิใจกับ performance ลูกสาวไหม
ก็ต้องมีปรับเพราะว่าโดนไปเยอะ <laughs> กรรมการก็คือฟาดไปเยอะมากก็ต้องปรับตามคำแนะนำ
โอเค
เพราะน้องก็ด้วยเวทีแรกของน้อง มันก็ต้องมีแบบเดินครั้งแรกด้วย
ได้ดีแล้ว
ก็ถือว่าทำได้ดี
ถือว่าทำได้ดีแล้วแค่ต้องพัฒนาอีกนิดเดียว
ใช่ เยอะเลย <laughs> ฝากเชียร์จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ น้องเอิร์ธ Miss Universe จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ วันนี้คือกินซีนนางงามมากค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเขาดันกันไปก็บอกคอมเมนต์ขนาดนี้ขึ้นไปเดินเองเลย แล้วก็ขอเสียงก็อยากเห็นเสียงให้เดิน ก็เดินเลยสิคะ
ก็เดินเลยสิ
ก็เดินเลยสิคะ
กินรอบวงเลยนะคะแม่
ก็ด้วยความที่เราเป็นคนสายนางงาม ชอบนางงามดูนางงาม เรียนนางงาม จับนางงามมาตั้งแต่เด็กแล้ว จริงๆตั้งแต่ปีโอ้ก่อน สองพันสิบเอ็ด ตั้งแต่ปีย้อนไปห้าหกปี อะไรอย่างเงี้ยนานมาก
ถ้าอย่างนั้นขอถามเลยละกันว่าวันนี้ให้ใครเป็น top ไฟว์ในใจคะแม่
โอ้เอาจริงๆเอ่อคนที่ top five ตอนที่เตรียมมาเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนหมดเลย
จริงเหรอทำไมล่ะ
performance ตัวเก่งหลายคนพลาด
ค่ะ
แล้วก็นางสุนางซ่อนชาย แต่ว่าถ้าคนที่แบบคู่หยุดโลกเราต้องต้องยอมรับความจริง ว่าคู่หยุดโลกคู่ที่ตัดสินยากที่สุดก็คือเจสซี่กับนลิน อันนี้ตัดสินยากมาก
ทุกคนเดินดีมาก
ดีมาก จังหวัดเราก็ใช่ย่อยนะ
ยังไงคะแม่บอกเขาไป mut สุราษฎร์
ก็ต้องบอกว่าด้วย performance ด้วยหลาย ๆ อย่าง ให้น้องเจนเวทีนิดหนึ่ง
ค่ะ
ฝึกชั่วโมงบินให้น้องอีกหน่อย น้องทำได้แล้วจะทำได้ดีกว่านี้ด้วยเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้จริง ๆ กับกับความตั้งใจในครั้งนี้ คิดยังไง
หนูก็ต้องมาเอามงอยู่แล้ว
อันล่ะเออ
เพราะว่าเราตั้งใจทำแล้วเราก็ทุ่มกับน้องไปเยอะแบบให้น้องแบบเก่งสุด
เราเรามาวันนี้พบไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ
พี่
ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ
วันนี้
ไปไหนไปไหนแล้วล่ะพอเรามาวันนี้พบไปไหนแล้วล่ะ
เออ
หายเฉย
ยังไงยังไง
ทำไมเขินเก่ง
ไม่เขินหิวพี่
หิวเอาหิวหิวอะไรหิวเอานึกว่าหิวเรา
ผมยังไม่ได้กิน After Yum ทันทีเลยนะครับ
ระหว่าง After Yum กับเจ้าของร้าน After Yum อยากกินอะไรมากกว่า
ผมว่าพี่น่ากินมากกว่า
ลองสักคำแล้วจะลืมไม่ลง พี่จะรู้เลยว่าอันไหนสมควรกินอันไหนสมควรขายพี่จะขายคนนี้ทันที
จริงเหรอ
กลืนไม่ลงติดคอแล้วพอมากินหนูปุ๊บปุ๊บ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้พี่ลองไหมล่ะ
ยังไม่เคยได้ไปกินสักทีนะ
มีโอกาสไปเนาะ
สักทีนะพี่
ได้ครับได้ครับ
อ่ะก่อนไปเดี๋ยวขอสิ่งร่างสักสามวันได้ไหม
จะเอาไปทำอะไรบอกก่อน
ทำงานกันนี่แหละเออ
เออ
น้าผมขย่มเองค่ะพูดลอยๆ
โอเค
ขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พรฟ้าแล้วนะคะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
เป็นผู้จัดการกองประกวดเหนื่อยไหมคะ
ใช่ สุดๆ <laughs> ต้องถามว่า
น้องๆดื้อไหมคะ
น้องๆไม่ดื้อค่ะปีนี้น้องๆดูน่ารัก
มีอะไรกดดันไหมคะในกองตอนนี้
ถ้าตัวพรฟ้าเองเหรอคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาระงานที่อยากให้ออกมาแบบทำออกมาได้ดีมากกว่าค่ะแต่ว่าถ้าตัวกับตัวน้องๆเองหรือว่าผู้เข้าประกวดเองเราไม่ได้กดดันอยู่แล้วเราก็เคยเป็นผู้เข้าประกวดมาเรารู้ว่าเวลาที่ได้รับแรงกดดันมามากๆเด็กจะรู้สึกแบบ ทำอะไรไม่ถูกมันจะ
สีหน้ามันจะออกใช่ไหม
ใช่สีหน้ามันจะออกเลยแล้วความจอยความสนุกสนานหรือว่าความประทับใจในการประกวดมันจะไม่เกิดถ้าเราพูดไม่เก่งเราก็ต้องรับผิดชอบในการที่เราไปฝึกฝนมาถ้าเราเดินไม่สวยงั้นเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองในการฝึกบ่อยๆ
ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างกับงาน First Gate of Universe
หลายคนหลายคนทำให้พรฟ้าว้าวเหมือนกันนะคะใช่อันนี้ต้องต้องชื่นชมที่เขาสามารถวิ
ค่ะ
อาจจะเป็นครั้งแรกของเขาแล้วเขาทำออกมาได้ดีเลยถ้าวันนี้เอเวอเรสหรือว่าค่าเฉลี่ยของน้องๆอ่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ
โอเคสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนนางงามไหมคะ
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะกับ mut ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็จะได้เห็นมิติใหม่ๆของวงการนางงามที่มันมีการอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นจักรวาลที่ไร้ขีดจำกัดมากขึ้น
สุดๆ
อะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นก็อาจจะได้เห็นในตัวนางงามในปีนี้ใช่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นจับตารอดูดีๆนะคะพัฒนาการของแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างจะปล่อยของกันมาเมื่อไหร่จะสุดที่ตรงไหนนะคะอย่าลืมติดตาม
ถูกต้อง สุราสุราก็สวยอยู่นะ
โอ้ย
เห็นกล้ามท้องน้องแล้วบอกโอเคเดี๋ยวขอกลับไปฟิตใหม่อีกรอบนึง
เห็นไหมอ่ะพูดถึงเจนนี่สักนิดนึงค่ะพูดถึงเจนนี่สักหน่อย
อืม เจนนี่แอบขางอแล้วก็แอบมีความตื่นเต้นแหละตัวน้องอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วย
ค่ะ
figure ของเขาอ่ะมี เป็นเป็นคนที่มีพื้นฐาน figure ดีอยู่แล้วปรับปรุงอีกนิดนิดนิดหน่อยหน่อยใช่เนี่ยแค่นั้นเองค่ะอืมใช่
แค่นั้นเองเลยนะ น้องมีสิทธิ์อยู่ในแบบจับมือไหมเฮ้ย
น้องมั่นใจไหมล่ะ
แอบแล้วนะแอบแล้วนะ
คือ คือหนูต้องบอกก่อนว่าเรื่องเรื่องเรื่องอันเนี้ยมันสามารถแบบเติมให้เต็มได้เรื่อยๆตอนนี้ฉันวางไว้ก่อน
ค่ะ
top สิบสมมุตินะคะวางไว้ก่อน
ค่ะ
top สิบแล้วใช้ค่อยๆไต่อันดับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
คือมันคือ strategy เหมือนนักมวยอ่ะโค้ชต้องดูแล้วว่าไปทิศทางไหนแก้เกมยังไง ส่วนที่เหลือต่อให้โค้ชเก่งแค่ไหนแล้วน้องไม่ทำอ่ะนักมวยไม่ต่อยไม่ออกหมัดออกไปอ่ะเท่ากับศูนย์เหมือนกัน
ฉันขนลุกทุกคนโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้พาก็อยู่กับพี่ตีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สัมภาษณ์นิดนึงวันนี้ชอบใครเป็นพิเศษไหมคะ
วันนี้เหรอเราเราเราคงตอบ เราตอบไม่ได้
ขอสัก top five ได้ไหมคะที่อยู่ในใจ
คืออย่างนี้ด้วยความที่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพี่ติจะต้องเป็นกรรมการแบบอีกหลายรอบใช่ไหมแล้วก็เลยว่าวันนี้ก็ตามหน้างานเท่าที่เห็นกันไปนะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้หลายคนทำผลงานได้ดี
ค่ะ โอเค ค่ะ
นะทำได้ดีมากๆมากๆเลย แล้วก็หลายคนก็ยังเขาเรียกอะไรอ่ะยังต้องไปฝึกมาอีกเยอะเลย เพราะว่า Miss Universe Thailand สุดท้ายแล้วอะครับ เราต้องเอา performance นะมาไปมาเป็นสิ่งที่สู้สู้กัน แล้วยิ่งปีนี้เนี่ยพี่ปุ้ยเนี่ยเขาทำตั้งแต่ First Gate to Universe เนี่ยให้เดินกันเลย สามสิบ เมตรนะแล้วก็ยังจะมีเอ่อ MUT Max ที่ต้องเดินอีกนะครับ
ค่ะ
น้องๆที่กำลังเตรียมตัวก็ต้องไปเอาตรงนี้มาให้ดี เจนนี่เนี่ยเพิ่งเคยเห็นวันนี้ตัวเป็นๆครั้งแรกนะ
ค่ะ
แล้วก็ทราบมาว่าเคยเป็น Miss Teen Thailand มาก่อนนะครับวันนี้ทำผลงานก็ค่อนข้างโอเคนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หุ่น body figure ดีนะครับผมแล้วก็
มีอะไรต้องปรับปรุงไหมคะ
เพิ่มเรื่อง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  performance ต่างๆนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่เราต้องเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนของทีมสุราษฎร์ธานีแล้วก็
ค่ะทีมทุกคนสู้สู้อยู่แล้วค่ะ
แล้วก็รวมถึงทีมอื่นที่ดูอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวจะหา favor ทางสุราษฎร์อย่างเดียวนะครับผมนะ
ได้เลยค่ะ มีอะไรฝากถึงแฟนนางงามหน่อยไหมคะ
เราก็เอิ่มรักนางงาม เราก็เป็นแฟนนางงามเหมือนกันนะฮะการแข่งขันมีแพ้มีชนะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ใจเย็นๆ สุดหายใจหายคอลึกๆเนาะเข้าเข้าไปดูเข้าไปดูเพจนางงามเป็นไงเดือดไหม
ค่ะ เขาเข้าใจเข้าใจว่าคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆค่อนข้างดุเดือด
มันดุเดือดมากอ่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหนึ่งทุกคนคือ หวังไงสิ่งที่เราพูดกับสิ่งที่เขาคิดมันไม่ตรงกันท้ายแล้วในเมื่อวันนี้กรรมการมีหน้าที่ที่จะต้องบอกว่าเฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้เราชอบ อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ เราก็วัดตามหน้างานแค่นั้นเอง
โอเคเลยอ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตินะคะ
ขอบคุณครับได้ครับ
I've been searching for someone for all my life. I keep on wondering where you hide. Nobody knows. I've been waiting.
และสำหรับวันนี้นะคะ mut สุราษฎร์ธานีก็ไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังนะคะ ก็คว้าชัยชนะมาให้กับทีมทารีน่านะคะสโนรีน่าเออ เป๊ะปังมากลูกสาว บอกเลยว่าเจนนี่ตื่นแล้วค่ะ รอเชียร์เจนนี่กันอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้แค่น้ำจิ้ม รับรองว่ารอบต่อไปมันต้องจึ้งต้องปังต้องเป็นที่พูดถึง เรียกได้ว่าวันนี้นี่คือมีคู่หยุดโลกให้ดูแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหล่าตัวเต็งเพราะว่าสำหรับวันนี้คือทำได้ดีทุกคนเลยนะลินกรองทองนะคะ วีนาแอนโท แล้วก็เจสซี่ เจนนี่ต้องมีติด top อยู่ในนั้นด้วยนะ เพราะว่าพาต้องให้อยู่แล้วสุราษฎร์ธานีต้องมาเต็งอยู่ในหัวใจของพาอยู่แล้วนะคะ พี่พี่แม่แม่ว่า ใครเดินดีให้ใครบ้างเม้นกันดูซิว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่า top ห้า top สิบ มีใครบ้างนะคะ มาบอกมาเล่ามาแชร์กันนะคะ อยากเป็นความรู้และติชมอะไรตรงไหน ปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog นี้เนาะเพราะว่าเราจะทำคลิปออกมาให้เห็นเกี่ยวกับมุมมองนางงามกันให้มากขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับช่องพราวฟ้า เค เค ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย
I've been waiting.